สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มาพบมาพ้อกับ Mon Channel อีกแล้วพี่น้องค่ะ หมากะแล่นเพราะหมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮินค่ะ บรรยากาศดีๆเนาะค่ะเนาะ กะปล่อยหมาออกมาเล่นกะมาหาเห็ดหลังบ้านพี่น้องค่ะ มื้อนี้ <laughs> สิพาพี่น้องไปหาเห็ดขอนสนเนาะพี่น้องเนาะ แดดร่มลมตกล่ะค่ะ ไปพี่น้องไปหาเห็ดขอนสนเนาะจ้ะเนาะ ถึงถึงถึง มาพี่น้องค่ะ มนสิพาพี่น้องมาหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาหาเห็ดหลังบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องค่ะ ตรงไหน นี่เด้พี่น้อง นี่เด้ เห็นแล้ว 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 ฝรั่งตัดหญ้าเกือบถืกเห็ดข่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ทัน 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 ป๊าด พี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้ย มือข่อยถืกบางยานี่ บานสะพรั่งเลย ออกแต่เมื่อวานนี่เด้พี่น้อง นี่ข่อยบ่เห็นนี่นะ ป๊าดโธ่พี่น้องจ๋า มันเกิดในตอพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ นี่ มันสิเป็นตอเก่านี่ เห็นบ่จ้านี่ นี่ มันก็สิออกเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มันก็ออกมาเป็นอาหารของเรา มาจ้าพี่น้องจ๋า บัดนี้ มาจ้า มา มา มาเก็บเห็ดกันเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกงามแฮง โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย สมางามแท้ เบิ่งแน่จ้า โอ้ยเนาะ อยากให้พี่น้องเห็นภาพงามๆ ก็เลยสิหักถิ่ม เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย ดอกสมบูรณ์แฮง อุ้มนี่แหม โอ้โห พู้นน่ะ ถมไว้ ถมไว้ ดอกน้อยก็ยังอยู่น่ะ สองสามดอก ยังบ่ทางนี้ บ่ยัง ออกซ้ำนี่เตี๋ย ดอกงามๆน่ะ พี่น้องเบิ่งแน่ ต้องซ่อนอีก โอ้ยเนาะ หมาก็ได้เนาะ ลูกเอ้ย เห็ดอีแม่สิม่วนหนีแม่แอนนา พี่น้องจ้า บางยานหมาแล่นกายพี่น้อง <laughs> ข่อยตื่น เบิ่งแน่พี่น้อง มันสมางามแท้ เบิ่งแน่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย บ่มีคำสิเว้า เฮ้ย ข่อยบ่กินดอก ดอกตูม ข่อยกินดอกบานมันนี่ล่ะ แฮงแซ่บ บางคนก็มักดอกตูมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ ปาดขานี่เลย ปาดแล้วก็เอาใส่กะละมังของเราเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย หมานแฮงพี่น้องเอ้ย เนื้อที่บ้านข่อยก็บ่หลายเด้พี่น้อง น้อยๆหนึ่งนี่พี่น้อง เห็ดหังออกหลาย ออกดูซ้ำ ฝนตกมาคู่เทื่อนี่ออกคู่เทื่อ ข่อยบ่ฮู้ว่ามันกินได้เด้พี่น้อง ออกคู่ปีเลยนี่นะ ข่อยก็ว่าเห็ดตายเบื่อเนาะ ปีกายแฮงออกหลายพี่น้องเอ้ย เป็นจุ่มๆกันอยู่ ข่อยก็ว่าเห็ดตายเบื่อ ข่อยก็บ่กินละเนาะ แม่ผัวข่อยว่าส่วนมากเห็ดนอร์ทแคโรไลนานี่มันสิเป็นเห็ดเบื่อเนาะค่ะพี่น้อง แม่นอยู่ มันเป็นเห็ดเบื่อ เห็ดกินได้มันก็กินได้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งเอ้ย ตั๋วข่อยเป็น 10 ปี ถมไว้พี่น้อง ถมไว้ให้เพิ่นเกิดใหม่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า เห็นบ่พี่น้อง เกือกขี้ฝุ่นออกลอกแท้ <laughs> สามสี่ดอก ฝรั่งตัดหญ้าพี่น้อง คันบ่อันนี้ตัดหญ้าใส่มันก็สิเหลืองอุยหุยดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ อื้อหือ เด็ดเอาเลยพี่น้อง สามสี่ดอกหนึ่ง เบิ่งแน่จ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหลืองอองตอง สีทองอองแตงเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องนี่ <laughs> บานแล้วพี่น้อง สองดอกนี้บานแล้ว บานก็ยังซุ่มคือเก่าพี่น้องจ๋า บานก็เอาค่ะ แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ย คือเห็ดปวกแฮง ถมไว้ ถมไว้ เกิดอีกเด้อลูกหลาเด้อ ฝนตกงวดหน้าละเกิดอีกลูก พี่น้องเห็นบ่นี่จ้า นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย อีหล่าถ่าอยู่หั่นละลูก ถ่ามามีอยู่หั่นละ เบิ่งแน่พี่น้อง พู้น แผนก ถ่าอยู่หั่นอย่ามาเด้อ บิบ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  โอ้ยเนาะ <laughs> น้องแอนนาอยากมาหาแม่ นี่พี่น้อง เฮามาเก็บเห็ดต่อจ้ะ <laughs> อย่าสนใจเรื่องของหมาพี่น้องจ๋า อย่าปากลูก โอ้ พี่น้องเอ้ย ดอกนี่ซะมาดอกใหญ่แท้ ดอกใหญ่ผัดขึ้นโตดโปดอยู่อันเดียวพี่น้อง โอ้โหย ว่าแม่นเห็ดปวกจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ป๊าดติโทดอกนี่แหม โขดขาว่าแม่นเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ โขดขี้ดินมันออกจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> ปิ้งตำป่นคือสิแซ่บพี่น้อง หอมแม่งพี่น้อง หอมคล้ายๆเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้านี่พี่น้อง รสชาตินี่หวานๆคือเห็ดปวกเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องข่อยย่างเตะ โอ้ยเนาะ อุ้ย สิดอกใหญ่อยู่เด้นี่พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่ อุ๊ย ปาดเอาก่อนพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้โห พี่น้องเอ้ย แม่นอยู่เด้นี่ แม่นเพิ่นเด้นี่นะ เนี่ย อื้อหือ พี่น้องเอ้ย แต่เสียดายแท้ เกิดขึ้นอีกแน่นอนล่ะนี่ ถมไว้พี่น้อง ถมไว้ ยังว่าบ่อยากย่างเปื้อนเพิ่นไปทั่วทีปพี่น้อง มื้ออื่นนี่ออกอีกแท้พี่น้องจ๋า ออกอีกแน่นอนมื้ออื่นนี่จ้า อื้อหือ ข่อยหอมแฮงเดี๋ยวนี้นะ หอมเห็ดมากเลย หาช่วยข่อยแหน่พี่น้อง มันออกไปทั่วทีปทั่วแดน นี่ อีกแล้ว มันเด้นี่นะ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่งๆ นี่ เห็นบ่ นี่ นี่ แม่นเด้นี่นะ เนี่ย กำลังตุนุตุนุขึ้นมานี่นะ ว้าย เก็บพี่น้อง เก็บ ตั้งกล้องเก็บพี่น้อง พี่น้อง มาพี่น้อง มาเก็บต่อเลย ว้าน เห็นบ่พี่น้อง หลังจากทำพิธีเสร็จพี่น้อง <laughs> เราก็จะมาเก็บเห็ดขอนสนกัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามแฮง จงบ่นอ บ่จงดอก เว้าเล่นพี่น้อง ไผสิจง เอาส่ำนี่ละ ตัดเอาส่ำนี่เนาะพี่น้อง อ่ะ เพิ่นเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ จ้ะมา อ่ะ อยากให้พี่น้องเห็นใกล้ๆ เนาะจ้ะเนาะ แน่ มาดูการเก็บของเรา นี่ เราจะปาดเอาแบบนี้เลย เพื่อให้มันขยายต่อไป ที่จริงเอาขึ้นก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เอา ลืมเสียง ลืมเสียงสอง ที่จริงเอาขึ้นก็ไม่เป็นไร มันก็ขึ้นมาปีหน้าเหมือนเดิม พี่น้องจ้าเบิ่งแน่ เอา ลืม อ่ะ <laughs> นี่ เห็นบ่พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ จ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่น่ะ เห็นไหมคะ ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ นั่น ได้แล้วเด้ แกงหน่อยหนึ่งนี่ พี่น้อง เป็นตาปิ้งตำป่นแฮงหลา หอม ลองปิ้งก่อนนะ มื้ออื่นมันเป็นตาบ่พี่น้องนี่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตาอ่อนซ้อนแฮง ตอนนี้เฮาก็สิถมไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เราก็จะถมไว้เหมือนเดิมนะคะ หามันเกิดอีกเนาะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อเพิ่นเกิดอีก รอบหน้าละวะ บ่รอบหน้าก็มื้ออื่นมื้อฮือนี่ล่ะ เอ้า คิดไว้พี่น้อง แล้วก็หมายไว้นำเด้พี่น้อง สับไม้ไว้นำ มันจักสิฮู้ นี่ พี่น้อง นี่เห็ดกอดินพี่น้อง เห็ดกอค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกงามแฮง อื้อหือ โอ้ย หัก ดอกงามแฮงพี่น้องจ๋า อุ้ย เก็บ เก็บ เก็บพี่น้อง เก็บไปสะสมกันเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ ลูกชายข่อยสองอันพุ้นเตะฟุตบอลอยู่พุ้น โอ้ ฝึกไว้ลูก ฝึกไว้ ส่วนพ่อล่ะคะ ทำความสะอาดค่ะ ส่วนน้องแอนนา น้องแอนนาก็มองแม่ค่ะ พี่น้องจ๋า สิให้เบิ่งหยัง มาดูใกล้ๆ ค่ะ เอ้ย พี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้องจ๋า เห็ดค่ะเห็ด อันนี้ข่อยสิจ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิมาเก็บมื้ออื่น มื้ออื่นมันต้องมีหมู่ล่ะพี่น้องค่ะ มันต้องขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ย ย่างมาทางสวนบางยานี่เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปฮอดไสแล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง หอมป้อมข่อย เพีย พี่นะพี่น้อง กำลังงามๆ เลยจ้ะ เบิ่งแน่ โอ้ย พี่น้องเพิ่นถืกฝุ่น ถืกฝุ่นขี้ไก่พี่น้องจ๋า เพีย กำลังงามๆ เลยค่ะ อ่ะ มาเบิ่งหอมแบ่งพี่น้อง หอมแบ่งกับแบ่งคักแบ่งแน่อีหลีเด้อพี่น้องพี่ หัวเดียวเด้ หัวน้อยๆ ที่ข่อยปลูกนั่น นี่ แตกพี่น้องเอ้ย แตกเบิ่งแน่ ได้เก็บใส่อันนั้นก๋วยเตี๋ยวแล้วเด้พี่น้องเอ้ย นี่ พอเก็บใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง บ่ได้หดน้ำดอกมื้อนี้ ยังซุ่มแต่เมื่อวานอยู่จ้ะ เบิ่งแน่ งามเนาะพี่น้องเนาะ ตาอ่อนซ้อนนำข่อยบ่ เฮ้อ พี่บ่าปลูกผักพี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลงเนาะจ้ะเนาะ เอาละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้มนต์ก็สิได้ขอลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะเนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Mon Channel ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ ค่ะ